อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทั้งหลายเนื่องจากว่า เป็นการนำเอาคำสอนของศาสนาอิสลามในแต่ละเรื่องในแต่ละประเด็น ตามที่มีการสอบถามกันเข้ามา แล้วก็เอามาทำการชี้แจงเพื่อให้หมู่มวลมุสลิมได้มีความเข้าใจ มันก็จะเกิดความสว่างในการดำเนินชีวิตที่เราจะสามารถปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้องตามหลักการของศาสนา
ครับ
โดยเฉพาะในวันนี้ จะเป็นการพูดเกี่ยวกับเรื่องของสถาบันครอบครัว
ครับ
รวมตลอดไปจนกระทั่งถึงการสมรสต่างๆซึ่งในหลักการของศาสนาอิสลามนั้นได้มีครอบคลุมไว้เป็นที่เรียบร้อย
ครับ
เพื่อให้เกิดจริยธรรมอันสูงส่ง และเพื่อเป็นการขจัดปัญหาแห่งความรู้สึกต่างๆที่จะเกิดตามมา ดังนั้นในอิสลามจึงได้วาง คำสอนเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้เป็นที่ชัดเจนโดยเฉพาะในวิชาฟิก ถ้าเราจะไปดูในวิชาฟิกเราจะปรากฏว่าครบถ้วนที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติ
ครับ
ในวิชาฟิกนี่เขาจะแบ่งออกเป็นสี่หมวดใหญ่ๆด้วยกัน
ครับ
ในหมวดที่หนึ่งเราเรียกกันว่าหมวดที่ว่าด้วยการสักการะ
ครับ
ต่อพระผู้เป็นเจ้า หรือหมวดที่ว่าด้วยเรื่องของพิธีกรรม
ครับ
เริ่มกันตั้งแต่การชำระล้างนะยิสต่างๆการอาบน้ำละหมาด
ครับ
การอาบน้ำวาญิบรวมไปจนทั้งเรื่องการละหมาดการถือบวชการออกซะกาต การไปประกอบพิธีฮัจญ์ต่างๆเหล่านี้ จะรวมอยู่ในภาคแรกในภาคที่สองนี่เราเรียกกันว่าเป็น กิสมุลมุอามาลาตก็คือบทที่ว่าด้วย การประกอบการกระทำธุรกรรม
ครับ
การประกอบธุรกิจต่างๆว่าอันใดที่เป็นเรื่องที่เกิดความยุติธรรมและก็เป็นเรื่องที่ถูกต้อง
ครับ
อันใดที่เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องผิดต่อหลักการของศาสนาอิสลาม อิสลามจึงมีอัตลักษณ์เกี่ยวกับคำสอนในเรื่องนี้เป็นการเฉพาะ
ครับ
ไม่ได้หมายความว่าทุกอาชีพนี้สามารถจะกระทำได้ แต่อาชีพใดที่กระทำไปแล้วมันก่อให้เกิดผลเสียแก่ผู้ปฏิบัติหรือต่อผู้ที่ถูกกระทำ อิสลามก็จะไม่อนุญาตให้ได้มีการประกอบธุรกิจในลักษณะนั้นโดยเด็ดขาด
ครับ
โดยเฉพาะ ธุรกิจที่เกี่ยวกับดอกเบี้ยธุรกิจที่เกี่ยวกับ การ
การพนัน
ฉ้อโกง
ครับ
การพนันต่างๆเหล่านี้ถ้ามีอัตราเสี่ยงเกิดขึ้นก็จะถือว่าการทำธุรกิจนั้นเป็นการทำธุรกิจที่ไม่โปร่งใส จะมีฝ่ายหนึ่งได้เปรียบจะมีฝ่ายหนึ่งเสียเปรียบก็จะมีการระบุเอาไว้ และในในประเภทที่สามเราเรียกกันว่าเป็นกิสมุลมุนากะฮาต
ครับ
หมวดที่ว่าด้วยสถาบันครอบครัว ซึ่งก็จะกล่าวเกี่ยวกับเรื่องการสมรสการหย่าร้างนะครับ เหล่านี้ รวมทั้งเรื่องของมรดกที่เกี่ยวข้องกับสถาบันครอบครัวก็จะมีระบุไว้ชัดเจน ในส่วนสุดท้ายที่เราเรียกกันว่าเป็นกิสมุลจินายาต ก็คือเป็นบทที่ว่าด้วย โทสานุโทษตลอดจนอาชญากรรมต่างๆที่อิสลามไม่อนุญาตให้มุสลิมได้ก้าวเข้าไปเกี่ยวข้อง
ครับ
ก็จะปรากฏอยู่โดยชัดเจน เสร็จแล้วถ้าหากว่าเรามาดู เรามาดูทั้งสี่หมวดเนี่ยมันจะครอบคลุมวิถีการดำเนินชีวิตของมนุษย์ไว้ทั้งหมดเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นระหว่างความสัมพันธ์ของตนเองกับพระผู้เป็นเจ้า
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ของตนเองกับบุคคลโดยทั่วไปในเชิงของ การสมาคมการประกอบธุรกิจไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ของตนเองกับคนภายในครอบครัว
ครับ
แล้วก็รวมไปตลอดจนกระทั่งถึง
กฎกติกา
การกระทำที่มีการกฎกติกาที่มีการ ละเมิดสิทธิกันที่มีการเบียดเบียนกัน
ครับ
หลายสิ่งหลายอย่างมันก็เป็นความผิดตามหลักการของศาสนาซึ่งต้องต้องได้รับการลงโทษ
ครับ
ทั้งโทษในทางสังคมรวมตลอดไปจนกระทั่งถึงโทษต่อพระผู้เป็นเจ้าที่จะต้องรับผิดชอบ
โอเคครับก็ขอบคุณอาจารย์ที่ได้เกริ่นแล้วก็ปูในประเด็นของเรื่องของวิชาฟิกนะครับที่จะได้ว่าเริ่มต้นจากอิบาดะห์ระหว่างเรากับพระเจ้า
ครับ
แล้วก็ในส่วนของวามาลาตนะครับธุรกรรมระหว่างเรากับมนุษย์ด้วยกันและกันเองแล้วก็มุนากะฮัตซึ่งวันนี้แหละครับประเด็นหลักที่จะคุยก็มีพี่น้อง
ใช่ครับ
ได้ inbox เข้ามานะครับเพื่อที่จะถามข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของระบบครอบครัวอิสลามเนี่ยนะครับ
ครับ
การที่จะ คนคนหนึ่งนะฮะ
ครับ
จะได้มีชีวิตอยู่คู่กับอีกคนคนหนึ่ง
ครับ
นะครับมันมีที่มาที่ไปว่าสถาบันครอบครัวเนี่ยว่ากันว่านะฮะอาจารย์
ครับ
เป็นสถาบันเล็กๆที่เล็กที่สุดในสังคมอ่ะแต่มีความสำคัญมากที่สุด
ครับ
เพราะมันจะนำพาไปสู่ระบบสังคมจากพื้นฐานของครอบครัวเป็นสำคัญ
ถูกต้องครับ
แล้วก็จะกลายเป็นมหาระดับชาติหรือระดับโลกเลยในเรื่องของครอบครัวเนี่ยทีเนี้ยอิสลามจึงให้ความสำคัญตรงนี้ครับอาจารย์
ใช่ ครับ
ผมก็เลยอยากจะปูมาว่าทีนี้วิธีการในเรื่องของการที่จะมีคู่กันเนี่ยระหว่างชายหญิงมุสลิมนะครับหรือหญิงชายที่เป็นมุสลิมเนี่ย หลักการในการที่จะครองคู่อาจารย์ฮะ
ครับ
อ่ามันมีวิธีการอย่างไรแล้วก็สำหรับคนที่รับฟังเนี่ยเป้าหมายในการถามน่ะย่อมอยากจะรู้เจตนารมณ์ที่ชัดเจนว่าเอ๊ะแล้วทีนี้เนี่ยการมีครอบครัวเนี่ยการสรรหาคัดเลือกอย่างไรเพื่อจะให้ได้มาสู่การมีครอบครัวหรือครองคู่ได้ถูกต้องครับตามหลักการนี้
ครับ เนื่องจากปัญหาครอบครัวนี้เป็นปัญหาที่มีความสำคัญ
ครับผม
แล้วก็อยู่ในความรู้สึกของปุถุชนคือมนุษย์ที่พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงสร้างมา แน่นอน อยากมีความต้องการที่จะมีคู่ครอง
ครับ
ศาสนาอิสลามจึงได้ให้การ ยอมรับ แล้วก็ปูแนวทางเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งเป็นแนวทางที่ถูกต้องเอาไว้
ครับผม
เพื่อจะได้ไม่ประพฤติล้นขอบเขต ที่เหมาะสม ของข้าทาสของพระผู้เป็นเจ้า
ครับ
ดังนั้นในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน จึงได้ทรงอนุญาตโดยบอกว่าฟังกิฮูมาตอบะละกุมมินันนิซา
ครับ
พวกท่านจงทำการสมรส กับสตรีที่พวกท่านมีความพึงพอใจ
ครับผม
นี่เป็นการอนุญาตจากพระผู้เป็นเจ้าโดยตรง แล้วก็มันตรงกันกับความรู้สึกของมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเมื่อเจริญวัยเติบใหญ่แล้ว ร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะก็ต้องการที่จะมีสถาบันครอบครัว ซึ่งพระผู้เป็นเจ้าก็ได้ทรงอนุญาตเอาไว้แล้ว ในขณะเดียวกันพระผู้เป็นเจ้า ก็มีความห่วงใย เกรงว่าจะใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการเลือกคู่ครองอย่างไม่เหมาะสม จึงได้มีการแต่งตั้งพระบรมศาสดา เพื่อจะได้ขยายความในรายละเอียดเกี่ยวกับวิธีการต่างๆดังนั้น
ครับ
หลักการในศาสนาอิสลามเนี่ยจึงจะประกอบไปด้วยคำสอนที่ปรากฏอยู่ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน และก็คำสอน ที่ปรากฏอยู่ในสุนนะห์ของพระบรมศาสดา ในตัวบทจึงได้บอกว่า วะนัซนาอะลัยกัลกิตาบิติบยานัลลิกุลลิชัยและเราได้ประทานอัลกุรอานลงมาก็เพื่อเป็นการอธิบายถึงทุกสิ่งทุกอย่าง วันวันซันนาอิลัยกะซิกรอลิตุบัยนะลินนาซิมานุซิลอิลัยฮิม นะซึ่งมีใจความว่าและเราได้ประทานพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานมาให้แก่เจ้า
ครับ
ก็เพื่อเจ้าจะได้อธิบายแก่มวลมนุษย์ในคำสอนที่ได้ถูกประทานมาอย่างพวกเขา
อืมครับ
ตอนนี้ก็เป็นการให้อำนาจแก่พระบรมศาสดา ที่จะทำการขยายความอธิบาย
ครับ
แนวทางเพิ่มเติม เพื่อเราจะได้เดินอยู่บนความสว่างไสวตามคำสอนของศาสนาดังนั้นเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกคู่ครองเนี่ยพระศาสดาได้ ได้วางหะดีษไว้สองหะดีษด้วยกัน
ครับ
ที่มาประกอบการพิจารณาของเราในหะดีษบทแรกเนี่ยหมายถึงเวลาที่ สุภาพบุรุษ จะไปเลือกสตรีสักคนหนึ่งมาเป็นคู่ครองเนี่ย พระองค์ก็ได้ทรงตรัสไว้ว่า ตุงกะฮุลมารอะตุลิอัรบะอิน ลิมาลิฮาวะลิจามาลิฮา วะลิฮัสบิฮาวะลิดีนิฮาฟัสฟิดบิซาติดดีน ว่าผู้หญิงสมควรที่จะถูกแต่งงานด้วยเนี่ย ด้วยเหตุผลสี่ประการด้วยกัน
ครับ
ที่ผู้ชายจะแต่งงานด้วย ในประการที่หนึ่งก็คือ เพราะความร่ำรวยของนางเพราะทรัพย์สมบัติของนาง ในประการที่สองก็คือเพราะความงามของนาง ในประการที่สามก็คือเพราะการมีชาติตระกูลของนาง
ครับ
ในประการที่สี่ก็เพราะนางเป็นคนที่มีศาสนา ในตัวบทหะดีษยังได้บอกไว้ด้วยว่าจงให้สตรีที่มีศาสนาเนี่ยได้รับชัยชนะ หมายถึง เมื่อไปพบกับสตรีแต่ไม่สามารถที่จะหา ผู้หญิงที่มีคุณสมบัติครบถ้วนทั้งสี่ประการนี้ได้เนี่ย
ครับ
ซึ่งจะหาได้ยากมากที่จะมีครบสี่ประการเลยทีเดียวเนี่ยนะครับ
ครบทั้งองค์ ครับ
แต่แม้จะไม่พบ อย่างหนึ่งที่จำเป็นจะต้องมีก็คือเป็นเหตุผลเบื้องต้นในการที่จะเลือกผู้หญิงมาทำการแต่งงานด้วยก็คือผู้หญิงคนนั้นต้องเป็นคนที่มีศาสนา มีจริยธรรมมีคุณธรรม
อืม ครับ
และถ้าจะมีความสวยตามมาด้วย ก็จะเป็นเรื่องที่ดี อยู่ในชาติตระกูลที่ดีด้วยก็ยิ่งเป็นเรื่องที่ดี
ยิ่งดีใหญ่ ครับ
และถ้าหากว่าเป็นผู้หญิงที่มีความร่ำรวยด้วยก็ยิ่งเป็นเรื่องที่ดี
ครับ
เพื่อที่จะได้เกื้อกูลกัน
อืม
เพราะเมื่อทำการสมรสแล้วเนี่ย ก็เป็นทองแผ่นเดียวกัน
ครับ
ดังนั้น ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเกื้อกูลซึ่งกันและกันเมื่อแต่ละฝ่ายมีความมั่นคงแล้วเนี่ย
ครับ
มันก็จะทำให้สถาบันครอบครัวนี้มีความมั่นคงด้วย อีกตัวบทหนึ่งพูดถึง พูดถึงพ่อของผู้หญิงซึ่งเป็นวลี
ครับ
ที่เป็น ผู้ดูแลลูกสาวของตัวเอง ในอิสลามจึงไม่ยินยอมที่จะให้สุภาพสตรีเนี่ยตัดสินใจแต่งงานโดยไม่ผ่านการปรึกษาหารือจากบิดามารดา
อืมครับ
จึงกำหนดให้พ่อเนี่ยก้าวเข้ามาเป็นผู้ปกครองของฝ่ายหญิง ดังนั้น การแต่งงานจะเกิดขึ้นได้ก็โดยที่ พ่อของสุภาพสตรีต้องก้าวเข้ามามีบทบาทอย่างสำคัญ
ครับ
ในการทำหน้าที่แต่งงานหรือมอบหมายให้ผู้อื่นทำการแต่งงานลูกสาวของตนเอง
อืมครับ
ผู้หญิงจะไปแต่งงานโดยลำพังโดยไม่มีผู้ปกครอง ก็ถือว่าไม่ถูกต้องตามหลักการศาสนา
ถือว่าเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งองค์ประกอบในการนิกะห์เลยสำหรับวะลี
หนึ่งองค์ประกอบทั้งนี้ก็เพื่อเพื่อจะได้รับคำปรึกษาที่ดีในฐานะพ่อที่รักลูกแล้วก็มีประสบการณ์มาก่อนมีความอาจจะมีความรู้มากกว่า ก็จะได้ ให้คำปรึกษาว่าควรจะแต่งงานกับชายคนใดคนหนึ่งคนใด
ครับ
ทำให้การตัดสินใจการแต่งงานของสุภาพสตรีเนี่ย มีเหตุผลที่ครบถ้วนสมบูรณ์มากขึ้นแล้วก็มีการแต่งงาน
ครับ นี่คือ ความละเอียดของศาสนาเลยนะ
ความละเอียดเลยแล้ว ทีนี้ความละเอียดตรงนี้ก็เช่นเดียวกันก็มีกรอบในการพิจารณาว่า แล้วควรจะแต่งงานลูกสาวของตนเองเนี่ยให้กับผู้ชายประเภทใด ตัวบทหะดีษของพระบรมศาสดาจึงได้ได้ระบุไว้เป็นที่ชัดเจนว่า อิซาจาอะกุม มันตัรดาวนะคุลุกะฮูวะดีนะฮูฟะซาวิจูฮุ ถ้าหากมีคนมาขอลูกสาวของท่าน
อืมครับ
แล้วท่านก็มีความพอใจในมารยาทของเขา
อืมครับ
มีความพอใจในการมีศาสนาของเขา ก็จงแต่งงานลูกสาวให้แก่ผู้ชายคนนั้นได้เลย แล้วเราก็มาลองจินตนาการดูว่า
ครับ
ถ้าเราจะใช้คำแนะนำของพระบรมศาสดาเนี่ยเป็นเหตุผลในการที่จะเลือกคู่ครองด้วยกันทั้งสองฝ่ายแล้ว ครอบครัวนี้จะเป็นครอบครัวที่มีศาสนา จะเป็นครอบครัวที่มีมารยาท ดังนั้น ความมั่นคงและความสุขในสถาบันครอบครัวนี้จะเกิดขึ้นทันที
เกิดขึ้นแน่นอนเลยทันทีเลย
โดยไม่จำเป็นต้องไปมีการปรุงแต่ง
อืมอาจารย์พูดเห็นภาพครับ
หรือไม่จำเป็นต้องไป เอามากอกใส่ตะกร้าล้างน้ำไม่ต้อง
ครับ
นะครับเพราะมันสมบูรณ์มาตั้งแต่เริ่มแล้วครับ
ขอบคุณอาจารย์นะที่ได้ฉายภาพเห็นชัดเลยนะในในมุมของในมุมของผู้ชายที่กำลังจะมองสุภาพสตรีที่เป็นมุสลิม นะฮะแล้วก็ที่บอกว่าหะดีษที่ท่านท่านได้กรุณาได้นำเรียนมาในส่วนของการมองผู้หญิง ที่บอกว่าจงจงเลือกหญิงที่มีศาสนา
ครับ
แล้วชีวิตของเขาก็จะจำเริญจะโชคดี
ถูกต้อง
มือทั้งสองของเขาหรือว่าชีวิตในการดำรงอยู่เนี่ยก็จะจะถือว่า ไอ้ประตูบันไดขั้นแรกของเราเนี่ยในการใช้ชีวิตคู่ก็จะโอเคแล้วฮะ
ครับ
อาจารย์ครับทีนี้มาดูในในประเด็นของการ พี่น้องต่างศาสนิกมักจะถามผมผมอยากจะเปิดประเด็นนี้เพื่ออยากจะให้อาจารย์ได้ลงลึกในรายละเอียดว่า เอ๊ะทำไมทำไม ศาสนิกชนต่างๆที่เวลาอยู่ร่วมสังคมเนี่ยเวลาอยากจะจะแต่งงานกับมุสลิมเนี่ย ทำไมเขาต้องเข้ามารับอิสลาม
ครับ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายก็ตามทำไมความรักที่เขาบังเกิดขึ้นใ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 นสังคมหนุ่มสาวของเขาเนี่ยทำไมจะคนมุสลิมจะไปเป็นพุทธอย่างเขาไม่ได้หรือ
ครับ
ประเด็นนี้เนี่ยอาจารย์จะตอบแล้วก็กรุณาให้ความกระจ่างกับพี่น้องที่กำลังรับฟังอยู่ตรงนี้หน่อย
ครับ
ครับ
ที่เป็นอย่างนี้นะครับอิสลามได้กำหนดไว้ตายตัวว่า ชาย ที่เป็นมุสลิมหญิงที่เป็นมุสลิมเนี่ยจะต้องสมรสกับคู่ครอง
ครับ
ที่เป็นมุสลิมเท่านั้น
ครับ
แม้ไม่ได้เป็นมุสลิมมาก่อนเมื่อจะแต่งงานก็จะต้องเข้ารับนับถือศาสนาอิสลาม
ครับ
ที่เป็นอย่างนี้ก็เนื่องจากว่า ต้องการที่จะให้สถาบันครอบครัวเนี่ย เป็นครอบครัวที่มีความเป็นเอกภาพ มีความเป็นเอกภาพทั้งในด้านความคิดมีความเป็นเอกภาพทั้งในด้านจิตใจมีความเป็นเอกภาพ
ครับ ครับ
ทั้งในด้านวิถีปฏิบัติการดำเนินชีวิตต่างๆดังนั้นความเป็นเอกภาพเหล่านี้ไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้ถ้าหากว่ายึดมั่นกันอยู่คนละศาสนา
ครับ อืมครับ
แนวคิดก็จะไปกันคนละทางวิถีการดำเนินชีวิตก็จะไปกันคนละแบบ ถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้ครอบครัวนี้ไม่มีไม่สามารถที่จะอยู่ต่อไปได้
อืม
แล้วก็ยังส่งผลตกกระทบไปสู่ลูกที่เกิดขึ้นมาอีกว่าเขาจะปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อให้กลมกลืนกันกับทั้งพ่อทั้งแม่ในเมื่อพ่อแม่ก็มีความเห็นมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันมีจิตใจที่แตกต่างกันมีวัดปฏิบัติวิธีการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกัน ครอบครัวนี้ไม่มีวันที่จะมีความสุขได้ ความสุขที่จะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยความเข้าใจ และด้วยความเป็นเอกภาพทั้งในด้านความคิดทั้งในด้านจิตใจและก็ทั้งในด้านของการกระทำ โดยเหตุนี้แหละ คนที่เป็นคู่ครองจึงควรที่จะอยู่ในศาสนาเดียวกัน
ครับ
เพื่อชีวิตเนี่ยจะได้ รวมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้อย่างแนบสนิทโดยไม่มีการขัดแย้งหรือไม่มีความแตกต่างเกิดขึ้นในด้านของความคิดในด้านจิตใจในด้านของการปฏิบัติอันนี้เป็นหลักสำคัญมากที่จึงจำเป็นที่จะต้องเข้ารับนับถือศาสนาอิสลามนะครับ
อาจารย์ผมกล่าวอย่างนี้ได้ไหมฮะจากที่อาจารย์ฟังมาเนี่ย ขอขออภัยนะจากที่อาจารย์ได้ได้ได้นำกรุณาอธิบายรายละเอียดเนี่ย ผมกำลังจะมองประเด็นไปว่า ถ้าเกณฑ์ของการที่จะสมรสตามหลักการของศาสนาเนี่ยจะต้องเป็นมุสลิมถ้าเป็นผู้ชายถ้าไม่ใช่มุสลิมก็ต้องมาเข้ารับอิสลามให้เป็นมุสลิม
ใช่ ใช่
ถ้าผู้หญิงก็ต้องเป็นมุสลิมมุสลิมะนะฮะ
ใช่
ทีนี้ถ้าหากว่าไอ้เกณฑ์นี้เนี่ยคุณรับไม่ได้กันแต่ต้นทาง ก็ไม่ต้องมานิกะห์กันไม่ต้องแต่งจะได้ไม่มีปัญหา
ใช่ เพราะมันเป็นชีวิตมันเป็นเรื่องที่สำคัญ
ใช่ครับถ้ารับไม่ได้ก็คือตั้งแต่ต้นทางไปเลยว่าอ๋อถ้างั้นฉันคงไม่มาแล้วถึงต่อให้รักกันยังไงถึงยอมไม่เข้าเปลี่ยนศาสนามาตรงนี้ก็ไม่เอา
ใช่ถูกต้องเพราะถ้าหากว่าถ้าหากว่ายังดื้อดึง
ครับ
มาทำการสมรสกันมาทำการแต่งงานกัน มันก็ไม่ถูกนอกจากไม่ถูกต้องแล้วแน่นอน
ครับ
ในอนาคตก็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 จะไม่สามารถที่จะอยู่รอดได้
ครับ
ความขัดแย้งความแตกต่าง ทั้งหมดเนี่ยมันจะทำลายความมั่นคงของสถาบันครอบครัว
ครับ
นำไปสู่การหย่าร้างขนาดคนที่อยู่ในศาสนาเดียวกันเนี่ยเมื่อมาอยู่กันแล้วเนี่ยก็ยังมีการหย่าร้างกันมากมาย
เหตุจากความไม่เข้าใจ
เหตุจากความไม่เข้าใจ
แน่นอนครับอาจารย์อัลฮัมดุลิลละห์นั่นนั่นเป็นผมว่าในประเด็นนี้เนี่ยในเรื่องของมุนากะฮัตในส่วนนี้เนี่ยสำคัญมากๆนะครับอาจารย์อยากจะได้หลักอีกนิดนึงครับหลักแห่งการเอาทีนี้สมมติมันผ่านกระบวนการนิกะห์กันมาแล้ว
ครับ
นะครับซึ่งผ่านความเห็นชอบจากผู้หลักผู้ใหญ่ผ่านการอนุมัติปรึกษาหารือจากวลีเรียบร้อยทำการนิกะห์สมรสกันมาเรียบร้อยแล้วทีนี้อยากจะให้อาจารย์ฝากหลักแห่งการครองเรือนหน่อยฮะ ว่าจริงๆแล้วมุสลิมในศาสนาอิสลามเนี่ยการครองเรือนระหว่างสามีภรรยาโอเคคนสองคนมาอยู่ร่วมกัน จากวัฒนธรรมที่แตกต่างกันจากครอบครัวที่แตกต่างกัน
ครับ
นะครับจากอะไรต่างๆที่มันไม่เหมือนกันเลยแหละแล้วก็มาอยู่ด้วยกัน แล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็จะต้องมีคนที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกก็คือลูก ทีนี้หลักแห่งการครองเรือนอาจารย์ช่วยปูให้หน่อยฮะว่าประเด็นนี้เนี่ยเราจะจะนำเสนออย่างไรให้ข้อคิดถ้าใครดูรายการนี้แล้วเนี่ยสามารถจะหยิบนำเอาสิ่งที่อาจารย์ได้นำเรียนเนี่ยไปสอดรับกับชีวิตใช้ได้เลยครับ
ครับ ครับ หลักในการครองเรือนที่สำคัญเนี่ย
ครับ
คือการดำรงอยู่ของคนทุกคนเนี่ยคนทุกคนเนี่ยต้องมีความรับผิดชอบ
ครับ
ในตัวบทหะดีษได้ระบุว่ากุลลุกุมรออิน
ครับผม
วะกุลลุกุมมัสอูลุนอันรออียะติ
ครับ
คือท่านทุกคนเนี่ยเป็นผู้ที่ต้องดูแลกำกับดูแลและต้องรับผิดชอบ
ครับ
และต้องต้องถูกสอบสวนจากงานที่ตนเองรับผิดชอบอยู่ ดังนั้นคนที่ก้าวเข้ามาเป็นสามีภรรยาเนี่ยจะมีความรับผิดชอบที่แตกต่างกัน ถ้ามามองแล้วเนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับ การ ร่วมหุ้นชีวิต
อืมสวยสวยงามมากครับอาจารย์ครับ
การร่วมหุ้นชีวิต
ร่วมหุ้นชีวิตนะฮะ
ร่วมหุ้นชีวิตกลายมาเป็นสถาบันครอบครัว
ครับ
ภารกิจของสถาบันครอบครัวนี้มีมาก ดังนั้นศาสนาอิสลามจึง จึงแยกส่วนงานว่างานใดที่จะเป็นความรับผิดชอบของผู้ที่เป็นสามีงานใดที่จะต้องเป็นความรับผิดชอบของผู้ที่เป็นภรรยา
ครับ
เมื่อได้กำหนดลงไปแล้วเพียงขอให้แต่ละฝ่ายเนี่ยได้แสดงออกซึ่งความรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเองให้สมบูรณ์
อืม
เมื่อมาประกอบเข้าด้วยกันเนี่ยมันกลายเป็นความสมบูรณ์ของสถาบันครอบครัว
อืมครับ
อย่างเช่นผู้ชาย ผู้ชายนี่ก็มีหน้าที่ที่จะต้อง ปฏิบัติต่อภรรยาด้วยดี ต้องจ่ายปัจจัยยังชีพให้แก่ภรรยาต้องให้ภรรยามีโอกาสได้ทำการศึกษาเรียนรู้ในเรื่องที่เกี่ยวกับอิสลาม
ครับ
ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ที่เป็นภรรยา
ครับ
ทั้งหมดนี้ก็เป็นหน้าที่ของของของสามี
ครับ
ภรรยาเองก็มีหน้าที่ที่ต้องตออัดเชื่อฟังและปฏิบัติตามสามีต้องปรนนิบัติสามีต้องดูแลบ้านของสามีต้องดูแลลูกของสามี ในตัวบทหะดีษจึงได้บอกว่าอัลมารอะตุรออียะตุน ฟีบัยติซาวจิฮีวะวะลาดิฮี
อืม
ว่า ภรรยาเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องดูแล
ครับ
นะดูแล บ้านของสามีและก็ดูแลลูกของสามี
ครับ
กิจการภายในบ้านทั้งหมด จึงเป็นของภรรยา เราจึงมักจะเรียกภรรยาว่าเป็นแม่บ้าน ดังนั้นแม่บ้านในที่นี้ก็หมายถึง
อืม
ผู้นำที่จะจัดความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในบ้านที่จะดูแลทั้งสามีดูแลทั้งลูก เป็นหน้าที่ของแม่บ้าน
ครับ
นะครับส่วนสามีนั้นก็จะออกไปทำงานไปประกอบอาชีพต่างๆนำเอาปัจจัยยังชีพเนี่ยมาเลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงดูภรรยาเลี้ยงดูลูกนะครับ ในพระมหาคัมภีร์นอกจากเมื่อเราได้มีการแบ่งหน้าที่กันอย่างนี้แล้วเนี่ย
ครับครับ
เวลามีปัญหาครอบครัวเกิดขึ้นเนี่ย มันก็เป็นเรื่องง่ายว่าปัญหานี้มันเกิดขึ้นจาก ปัญหาที่อยู่ในความรับผิดชอบของใคร
ของใคร
คนนั้นก็ต้องเป็นผู้รับผิดชอบ
อืม
ที่จะต้องแก้ไขและก็ปรับปรุงไม่ใช่โทษกันไปโทษกันมา อิสลามได้แยกแยะไว้เป็นที่ชัดเจน
อืม
แต่หลักสำคัญนั้นมีองค์การในพระมหาคัมภีร์องค์การองค์การหนึ่งที่เราเรียกกันว่าเป็นหลักของการครองเรือน
ครับผม
มีโองการได้ระบุไว้ว่าวะมินอายาติฮิอันคอละกะกุมมินอัมฟุซิกุมอัซวาจันลิตัสกุนูอิลัยฮาวะญะอะละบัยนะกุมมะวัดดะตันวะเราะห์มะ ว่าส่วนหนึ่งจากสัญญาณแห่งพระผู้เป็นเจ้านั้นก็คือ การที่พระองค์ได้ทรงสร้างคู่ครองของพวกท่านจากตัวของพวกท่าน ทั้งนี้ก็เพื่อท่านจะได้พักพิงไปยังนาง และพระองค์ได้ทรงสร้างความรักและความเมตตาให้เกิดขึ้นระหว่างเจ้าทั้งสอง มันแบ่งออกมาได้เป็นหลักสี่ประการด้วยกัน
ครับ
ในประการที่หนึ่งก็คือ ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ระหว่างสามีภรรยานี่เท่ากัน เพราะทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายเนี่ย ได้ถูกสร้างมาจากสารตัวเดียวกัน นะได้ได้สร้างมาจากสารตัวเดียวกันศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์จึงเท่ากันดังนั้นแต่ละฝ่ายต้องให้เกียรติในศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ของกันและกัน
อืม ครับ
จะดูหมิ่นถิ่นแค้นจะเหยียดหยามกันไม่ได้
ไม่ได้
ตรงนี้จะเป็นเหตุทำให้ครอบครัวต้องแตกร้าว
ครับ
ในประการที่สองก็คือแต่ละฝ่ายเนี่ย ต่าง ต่างต้องปลอบประโลมซึ่งกันและกัน
ลิตัสกูนู
ลิตัสกูนุอิไลฮา
อืม
พักพิงไปยังปลอบปลอบประโลม ปลอบประโลมเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งมีความทุกข์
อืมครับ
ก็ต้องปลอบประโลมเพื่อจะได้คลายจากความทุกข์ยากในประการที่สามก็คือ
ครับ
จะต้องเพิ่มความรัก จะต้องมีความรักระหว่างกัน ถามว่าเราจะเพิ่มความรักกันได้ยังไง เราจะเพิ่มความรักกันได้ยังไงคนเป็นจำนวนมากไม่เข้าใจในเรื่องนี้ แต่เมื่อเราไปดูในประวัติศาสตร์ของอิสลามเนี่ยเราพบว่าพระศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยแต่งงานกับพระนางคอดียะห์เนี่ย
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ
ไม่ได้มาจากพื้นฐานของความรัก
อืมใช่ครับ
แต่มาจากพื้นฐานของความเคารพและการให้เกียรติในฐานะที่เป็นบุคคลที่ มีความดีงามและก็มีศักยภาพ เขาเลือกกันตรงนั้น เมื่อได้มีการสมรสกันไปแล้วเนี่ยแต่ละฝ่ายต่างก็หยิบยื่นสิ่งที่ดีงามแก่กันและกัน
ครับ
ดังนั้นเมื่อหยิบยื่นสิ่งที่ดีงามแก่กันและกันมากขึ้นความรักมันก็เพิ่มขึ้นโดยปริยาย
อ๋อครับ
ไอ้การที่ความรักมันลดน้อยถอยลงไปเนี่ย ก็สืบเนื่องมาจากเมื่อแต่งงานไปแล้ว เราปฏิบัติไม่ดีต่อกัน
อืม
มันจึงไปทำลายความรักความประทับใจความผูกพันที่เคยมีให้มันหมดไปตรงนี้จึงเป็นศิลปะที่สำคัญมาก
ทำลายความรัก ครับ อืม
ชีวประวัติของพระองค์ศาสดานี้เป็นแบบอย่าง
จริงๆเรื่องนี้มีอีกยาวมากเลยอาจารย์นะทีนี้อีกข้อสุดท้ายที่อาจารย์จะบอกในประเด็นที่สี่ก็คือเดี๋ยวจะฝากไว้เหนือนาทีนาทีนาทีสุดท้ายครับที่จะ
ยาวเลยครับ ในประเด็นที่สี่ ในประเด็นที่สี่ก็คือเรื่องของ เรื่องของความเมตตา
มาวัด มาวัดนะ
มอดดะตันมอดดะหมายถึงเรื่องของความรัก
ครับแล้วก็
วารอห์มะตันหมายถึงเรื่องของความเมตตา
อ่าวารอ ครับ
คือจะต้องมีความเมตตาสงสารซึ่งกันและกันตรงนี้นักวิชาการก็ได้อธิบายว่าเมื่อมีความมันก็คือความเห็นอกเห็นใจ
อืมครับ
ฝ่ายหนึ่งอาจจะต้องตรากงานตรำทำงานเหน็ดเหนื่อย
อืมนี่แหละ
อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้เป็นหน้าที่ของตัวเองแต่ถ้าหากว่าได้เข้าไปช่วยเหลือ
ครับ
ได้เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยก็จะทำให้เกิดความสุข มากขึ้น
เห็นใจ
ช่วยเหลือเพราะความสงสารเหน็ดเหนื่อยมากมายก็เลยไปช่วยแบ่งเบาภาระทั้งๆที่ไม่ใช่หน้าที่ของตนเองตัวอย่างเช่นภรรยามีหน้าที่ทำกับข้าวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับครับ
สามี มันเป็นเรื่องกิจการภายในครอบครัวก็เป็นหน้าที่ของภรรยา สามีเห็นว่าภรรยาก็เหน็ดเหนื่อยอยู่ว่างๆก็เข้าไปช่วย
อืมครับ
ในลักษณะอย่างนี้
ช่วยหั่นผักเด็ดพริกก็ยังดี
ใช่ภรรยาจะมีความสุขมีความพึงพอใจมาก
อ๋อนั่นคือ ศิลปะเป็น
นี่คือศิลปะในการครองเรือนอัลกุรอานได้บอกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โอ้โหอาจารย์ ฟังแล้ววันนี้มีความสุขจังเลย
ครับ
นะครับถ้าทำให้ได้อย่างนี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็น่าจะเอาประเด็นเหล่านี้เนี่ยผมว่ามุนากะฮัตในส่วนนี้น่าจะมีสอง ตอนต่อไปอาจารย์เพราะว่าจริงๆแล้วมันมีรายละเอียดเยอะมากเลยนะครับสำหรับอะห์ลุลฟัตวาในรายการวันนี้นะครับเสียดายเวลาหมดแล้วนะครับอาจารย์แต่ว่าเราก็ได้เนื้อหาที่ครอบคลุมพอสมควร ต่อไปจะได้คุย ในประเด็นภาคสองกันต่อนะฮะในเรื่องนี้เพราะยังมีเรื่องที่ต้องคุยอีกมากอย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์อับดุลฮากีมวันแอเลาะในฐานะที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติเป็นวิทยากรพูดคุยให้ความกระจ่างเกี่ยวกับเรื่องของมุนากะฮัตในวันนี้แล้วก็อินชาอัลลอฮ์ โอกาสหน้านะครับรายการอะห์ลุลฟัตวาจะมาพบกันใหม่โดยที่จะใช้ช่องทางการสื่อสารและก็หัวข้อในการพูดคุยเรื่องของมุนากะฮัตอยู่นะครับวันนี้ผม ยาฟัดผ่องใสแล้วก็รวมทั้งท่านอาจารย์อับดุลฮากีมวันแอเลาะต้องขออำลาพี่น้องไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับจนกว่าจะได้พบกันในครั้งต่อไปครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์